ระดับน้ำโขงลดระดับลงอย่างต่อเนื่องสูงกว่าระดับค่าเฉลี่ยตลิ่งเพียง สามสิบห้า เซนติเมตร และมีแนวโน้มลดลง เทศบาลเมืองหนองคายระดมเครื่องสูบน้ำกว่า ยี่สิบ เครื่องที่ได้รับการสนับสนุนจากหลายหน่วยงาน ส่งผลให้ถนนซอยในเขตเทศบาลหลายสายรถเริ่มสัญจรได้แล้วส่วนถนนประจักษ์ศิลปาคมที่เป็นถนนสายหลักและมีน้ำท่วมสูงมาหลายวัน ระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วคาดจะเปิดประตูระบายน้ำทั้งหมดเพื่อระบายน้ำออกจากตัวเมืองได้ในเร็วๆนี้ แพทย์พยาบาลจังหวัดนครราชสีมาเร่งบรรจุยาสามัญประจำบ้านกว่า หนึ่งพัน ชุดนำไปบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดหนองคายพร้อมจัดทีมพยาบาลดูแลรักษาเบื้องต้นเพื่อดูแลรักษาผู้ประสบภัยน้ำท่วมและจัดตั้งศูนย์บัญชาการเตรียมยาเพื่อผู้ประสบภัยน้ำท่วมเพื่อดูแลช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอท่าบ่ออำเภอศรีเชียงใหม่และตำบลเวียงคุกจังหวัดหนองคายในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กันยายนนี้ ระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดบึงกาฬวันนี้วัดได้ สิบสาม เมตร สี่สิบ เซนติเมตร เริ่มลดลงอย่างชัดเจน ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังเนื่องจากยังมีน้ำเหนือจากจังหวัดหนองคาย บวกกับมีพายุดีเปรสชันพัดเข้ามาในอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้ขณะที่หน่วยเรือนรขหนองคายสถานีเรือบึงกาฬนำถุงยังชีพน้ำดื่มและยาสามัญประจำบ้านไปมอบให้กับผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สร้างความมั่นใจให้ประชาชนในพื้นที่บ้านบุงเขียวอำเภอชานุมานโดยทุกภาคส่วนเตรียมความพร้อมทุกๆด้านหากเกิดเหตุอุทกภัยทั้งนี้สถานีวัดระดับแม่น้ำโขงท่ายักษ์คุเทศบาลตำบลชานุมานอำเภอชานุมานระดับน้ำโขงอยู่ที่ แปด เมตร สามสิบ เซนติเมตร ต่ำกว่าระดับวิกฤต สอง เมตร เจ็ดสิบ เซนติเมตร ซึ่งระดับน้ำวิกฤตอยู่ที่ สิบเอ็ด เมตร และระดับน้ำล้นตลิ่งอยู่ที่ สิบสอง เมตรในพื้นที่ต่ำ